อันนี้เป็นแพทเทิร์นสำหรับตัดเสื้อลูกไม้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ปกแล้วก็ลูกไม้ ซี ทู แล้วก็ตรงชายนี้ก็ แล้วแต่เราเลย จะวางเอาเชิงหรือจะวางพับก็ได้ เป็นเสื้อยาวเนาะ เป็นเสื้อยาวสำหรับใส่กับกระโปรงนะ เป็นเสื้อยาวสำหรับใส่กับกระโปรง ผ้าถุงหน้านางสำเร็จรูปหรือแบบเรียนแบบนุ่งสดนะสำหรับเจ้าสาวได้เลย แล้วก็ติด สามารถห่มสบายนะคะอันนี้สวยเป็น เหมือนแบบศิวไลประยุกต์นะ หรือว่าจะใส่เป็น แบบชุดใส่ออกงานไปไหนก็ได้ เป็นเสื้อลูกไม้นะ ก็จะมีประกอบด้วยเนาะชิ้นหน้า ชิ้นหน้า ส่วนนี้สำหรับ ตัดส่วนนี้นะคะ ส่วนล่าง ชิ้นหน้าแล้วก็ ชิ้น บ่านะคะ ด้านบนสำหรับต่อกับอันนี้นะ ตัด ผ้าตะข่าย เอามาเย็บต่อกับอันนี้นะ แล้วก็อันนี้ชิ้นหลัง นะคะ สำหรับตัด ตัวเสื้อกับซับในนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ซี ทู ส่วนนี้ก็จะเป็นตัด ซี ทู นะ เก็บไป แล้วก็ ส่วนอันนี้จะเป็นตัดลูกไม้นะคะ นี่เราก็ตัดลูกไม้ ตัดเต็มนี้เลยแล้วเราก็มาปู เราจะใช้วิธีเซาะหรือว่าถ้าเกิดเป็นลูกไม้เนื้อยืดแล้วก็ เอาเข้า แล้วก็วางปู ไล่กับลูกไม้ได้เลย ถ้าเกิดลูกไม้ไม่ยืดเราก็เซาะ เซาะตามเกล็ดนี้นะ แล้วก็พับเข้าไป หรือหรือถ้าเป็นอดอกอ่อนเราอยากเย็บเกล็ดก็ได้ ก็แล้วแต่เราเลยนะ เป็นชิ้นหลัง อ่า อันนี้มาที่ชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าก็จะจะให้ไปแบบนี้นะ นี่ก็ตัดลูกไม้ทั้งผืนแบบนี้ ถ้าสมมุติว่า เราวางเชิงอย่างนี้นะ เราก็เซาะอันนี้ นะ เราก็สามารถเซาะเอาดอกมาวางแปะให้สวยงามปิดรอยแผลนะ เราก็เซาะอันนี้ เซาะอันนี้ ถ้าเป็นตะข่ายเนื้อห่างนะคะ ที่ที่ดอกบางๆ อ่า เราก็สามารถ สามารถ ปิดเกล็ดนี้ ปิดเกล็ดนี้แล้วก็เปิดเกล็ดนี้นะฮะ แล้วก็เปิดอันนี้ออก ในกรณีผ้าเป็นเนื้อบางนะคะเนื้อบาง แล้วก็เราไม่ต้องการเชิงนะ เราไม่ต้องการเชิงเราก็แบะออกแบบนี้แล้วก็ตัด ลูกไม้นะคะ ตัดลูกไม้เสร็จเวลาเราเย็บเนาะ เราก็เย็บตัว เราก็เย็บตัวซับในนะถึงมุม เราก็เย็บตัวตัวที่เป็นโครงด้านในเนี่ยถึงตรงนี้ แล้วก็ต่อกับ ต่อกับ ซี ทู ให้เรียบร้อย เย็บถึงแค่ตรงนี้นะ เย็บ เย็บถึงแค่ตรงนี้ เย็บคาไว้นะแล้วก็เอานี้ต่อ เอา ซี ทู มาต่อ ต่อเสร็จแล้วเราก็เอาตัดลูกไม้เนี้ย มาปู ตัดแบะๆแบบนี้ มาปูลงไป ปูลงไปที่จุดนี้ ปู แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาลูกไม้เนี่ย เนาติด นะขึ้นรูปขึ้นหุ่นก็ได้ เนาติดแล้วก็เย็บเกล็ดฝังลงไป เย็บเกล็ดฝังลงไปในตัวในนี้นะมันก็จะไม่เห็นตะเข็บมันก็จะสวยนะไม่เห็นตะเข็บลอยๆ ไม่เห็นตะเข็บลอยๆมันก็จะ สวยจะเนียบเนาะ ในกรณีที่เป็นลูกไม้ดอกที่มันไม่เป็นดอกนะลูกไม้ที่เป็นเลื้อยๆที่มันไม่ได้เป็นดอกที่ที่สามารถเซาะได้ ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบเซาะได้ที่เราไม่เอา ที่เราไม่ใช้เชิงเราก็ใช้อันนี้ตัด ตัดแบบนี้แล้วเราก็เซาะทิ้ง เซาะทิ้งตกแต่งดอก เนาะแล้วก็ปูกับ ตัวซับใน ตัวในได้เลยนะ ก็ มีเทคนิคหลายๆเทคนิคหรือ ถ้าเราจะเย็บเกล็ดนะเราต้องการเย็บเกล็ดอ่ะ เราอาจจะอยากอยากเย็บเกล็ดเราก็ ประมาณนี้ แบะแบะไว้ประมาณนี้ให้เราเย็บได้เย็บเข้าถ้ำเกล็ดนะคะ ตรงนี้ เราก็จะน้อยลงหน่อยแบบนี้ แบะออกอันนี้อันนี้เราก็จะ อยู่อย่างนี้ ปิดปิดเข้าไป ให้มันแบนๆให้อ้าอันนี้ออกแล้วก็เย็บเกล็ดเข้าถ้ำ อืม เย็บเกล็ดเข้าถ้ำ ในส่วนอันนี้เราก็เย็บเกล็ดเข้าถ้ำเหมือนกัน แล้วเรามันเป็นลูกไม้นี่ถ้าเกิดตรงนี้มันไม่สวยเราก็เอาดอกสามารถเอาดอกมาแปะแปะแปะเนาะ แปะรอยแผลได้เนาะแล้วแต่เราเนาะแล้วเราแต่เราจะทำไปแต่แม่หม่องทำแพทเทิร์นให้ไปแบบนี้ ให้ไปประมาณนี้เนาะเอาไปวางลูกไม้ เวลาตัดนะ วางลูกไม้ตัดนะจะได้ จะได้ไม่พลาด เสร็จไปในส่วนของซับใน ในส่วนของลูกไม้ อ่ะ อันเนี้ย อันนี้เป็นชิ้นแขนนะคะ ชิ้นแขนเราก็ตัดลูกไม้ใช่ไหม อ่ะ ถ้าเราจะวางเชิงเราก็วางที่เชิง นี้เลยไม่หวังเผื่อตะเข็บไปไว้ก่อนเฉยๆ อันนี้เป็นแขนตรงๆนะ เรียวๆ อ่ะ เราใช้ลูกไม้เนื้อยืดๆหน่อย เนื้อที่แบบว่าตะข่ายมันนิ่มหน่อยอ่ะ มันจะได้แบบว่าสบายตัวนะ เพราะว่าเราทำแขนเล็กเนาะ เราเน้นเรียวสวยนะ ไม่เอา ไม่เอาหลวมๆนะ ไม่เอาแบบใส่อยู่บ้านนะ อันนี้คือเสื้อใส่เป็นการเป็นงานนะคะ ไม่ ไม่ใช่เสื้อใส่ชกมวยนะจ๊ะ อันนี้เป็นเสื้อใส่ออกงาน ขับรถก็ยังลำบากนะคะ ถ้าเกิดลูกไม้เนื้อยืดๆหน่อยก็โอเค ก็ขับได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อลูกไม้ เราเลือกเนื้อลูกไม้หนาๆแข็งๆ ตะข่ายแข็งๆ มันก็จะขับรถไม่ได้นะจ๊ะ จบ อันนี้คือตัว แพทเทิร์นนะคะ ถ้าสนใจก็ inbox ไปถามได้นะคะ ราคาตัวนี้มันหลายชิ้นนะ ตัวนี้แม่หม่องคิดราคา สี่ร้อย บาท รวมส่งนะคะ ราคา สี่ร้อย บาทส่งฟรี แล้วก็อันนี้สามารถสั่งได้ว่าจะเอาจะเอาลึกแค่ไหนนะคะ จะจะเอาต่อบ่าลึก อันเนี้ย อันเนี้ยต่อบ่าตื้นนะคะ ต่อด้านหลังตื้น แต่ถ้าอยากได้ด้านหลังลึกก็ลงมานี่เลยนะคะ อันนี้ อันนี้สั่งได้ว่าเอออยากได้หลังลึกหลังไม่ลึกนะคะ ส่วนตัวปกก็จะเป็นนี้นะคะ เราเย็บเข้าปก เข้าปกบน ซี ทู นะ เข้าปกบนส่วนที่เป็น ซี ทู อมขึ้นมา นี่นะ ส่วนที่เหลือเราอยากจะเอาดอกมาแต่งด้านบนอะไรก็แล้วแต่เรา แต่อันนี้มันเป็นปกผ้าหนาเนาะจบ บ๊ายบายจ้ะ